สำหรับใครที่รู้ตัวนะครับว่าเป็นคนผิวแห้งขาดน้ำนะครับทำยังไงก็ไม่หายสักทีนะครับวันนี้เรามีสกินแคร์ตัวหนึ่งที่จะตอบโจทย์ให้สำหรับคนผิวแห้งโดยเฉพาะเลยนะครับ สวัสดีครับบอลลูนครับ Misster_pj_beauty กลับมาพบกับบอลลูนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับบอลลูนก็มีสกินแคร์หนึ่งตัวนะครับที่จะมาช่วยเติมความชุ่มชื้นนะครับให้กับคุณผู้ชมนะครับสำหรับท่านใดที่มีปัญหาผิวแห้งนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามานะครับบอลลูนจะลงคลิปทุกวันเสาร์นะครับหรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นวันอาทิตย์ก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้บอลลูนด้วยนะครับถ้าพูดถึงมอยเจอไรเซอร์นะครับที่เน้นในเรื่องของความให้ความชุ่มชื้นนะครับบอลลูนคิดว่าหลายๆท่านก็น่าจะพอรู้จักและก็น่าจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่จะนึกถึงแบรนด์นี้นะครับซึ่งเขาเคลมมานะครับว่าสามารถให้ความชุ่มชื้นได้ทันทีนะครับแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ยาวนานถึง 72 ชั่วโมงหรือ 3 วันกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหสำหรับสกินแคร์ตัวนี้นะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Clinique Moisture Surge นะครับ Extended replenishing hydrator นะครับเจ้าตัวนี้นะครับ เขาให้ความชุ่มชื้นได้ยาวนานมากจริงๆเลยนะครับซึ่งบอลลูนใช้เขามานะครับบอลลูนก็รู้สึกประทับใจนะครับตั้งแต่ที่บอลลูนเลือกใช้เขาตอนที่บอลลูนไปญี่ปุ่นนะครับสามารถแบบที่จะปกป้องให้ความชุ่มชื้นของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับจริงๆแล้วนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่ผิวแห้งผิวมันผิวผสมนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับสำหรับตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขานะครับจะเป็นเนื้อเจลนะครับออกสีชมพูอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวบอลลูนให้ดูเนื้อผลิตภัณฑ์นะครับ เนี่ย นะครับจะเป็นเนื้อเจลนะครับซึมซาบได้เป็นอย่างดีนะครับให้ความชุ่มชื้นเติมความชุ่มชื้นให้เรานะครับ ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับเนื้อของเขาก็บางเบานะครับซึมเร็วนะครับ ซึ่งนะครับสำหรับใครที่แบบ แต่งหน้านะครับที่แบบต้องการให้เราแบบผิวดู dewy ดูฉ่ำวาวนะครับแต่บางทีมันอาจจะดูไม่สุดนะครับบอลลูนก็แนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวมอยเจอไรเซอร์ตัวนี้เนี่ยที่มันจะช่วยทำให้เราผิวของเราเนี่ยดูฉ่ำวาวดู dewy นะครับดูใสนะครับดูสว่างกระจ่างใสด้วยนะครับแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะครับซึ่งเจ้าตัว Moisture Surge นะครับเขาจะมีส่วนผสมของเจ้าตัวว่านหางจระเข้นะครับที่จะช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นนะครับมีเจ้าตัวแคเฟอีนนะครับที่จะช่วยเรื่องของการชะลอริ้วรอยสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะครับนอกจากนั้นเขายังมีส่วนผสมของจากชาเขียวนะครับจากเปลือกสนนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการ ฟื้นฟูนะครับ มีส่วนผสมของวิตามินซี วิตามินอ e ให้ความชุ่มชื้นนะครับ ก็จะช่วยฟื้นฟูผิวของเรานะครับ จากแสงแดดจากมลภาวะต่างๆนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นมอยเจอไรเซอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่บอลลูนมองว่าแบบมันตอบโจทย์อ่ะ มันแบบเป็นผิว มันดูเป็นผิวแบบสุขภาพดี มันให้ความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญมันเป็นเนื้อเจลด้วยนะครับดังนั้นแล้วสำหรับใครที่แบบไม่ชอบเนื้อโลชั่น เนื้อครีมหนักๆนะครับบอลลูนก็แนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวของเขานะครับ สามารถที่จะชุ่มชื้นนะครับ ซึมเร็วนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะลองใช้นะครับบอลลูนก็อยากจะแนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Clinique Moisture Surge นะครับ บอลลูนว่านะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเอาไว้ใช้มาร์กได้ด้วยนะครับ ตอนก่อนนอนนะ ก็ใช้เป็นตัว sleeping mask ไปได้เลยนะครับ ก็ทาเยอะขึ้นนะครับ ทา double เข้าไปอย่างเงี้ยครับ ตอนที่บอลลูนไปญี่ปุ่นเนี่ยบอลลูนก็พกเข้าไปด้วยนะครับบอลลูนก็ใช้มาร์กตอนนอนนะครับ ตื่นขึ้นมาผิวของเราก็ยังดูชุ่มชื้นนะครับ ดูเปล่งปลั่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญแล้วนะครับ วันนั้นที่บอลลูนแบบ แต่งหน้านะลงพวก BB พวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ผิวของเราดูแบบดู glow ขึ้นน่ะ ดูใสขึ้นดูdewy ขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ทำให้แบบเหมือนเราเป็นหนุ่มเป็นสาวเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครที่แบบอยากจะลองนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ สามารถหาซื้อเขาได้ทั้งที่เคาน์เตอร์ของ Clinique นะครับ ที่ EVEANDBOY นะครับก็มีนะครับ ลองไปหาซื้อใช้ทดลองนะครับ หรือไปลองเนื้อผลิตภัณฑ์กันดูก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งบรุณมองว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถใช้ได้กับทุกๆสภาพผิวเลยอย่างที่บรุณได้บอกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนผิวแห้ง ผิวมัน ผิวผสมอย่างบอลลูนนะครับ แล้วก็อุดตันง่ายนะครับบอลลูนชอบเขามากเลยจริงๆนะครับ ยังไงบอลลูนก็อยากจะแนะนำจริงๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองนะครับ หรือใครที่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็มาร่วมพูดคุยนะครับ มาแชร์ประสบการณ์นะครับ กับบอลลูนได้นะครับ ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับบอลลูนจะค่อยๆ มาทยอยตอบกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บอลลูนด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ